โอเค สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat วันนี้เรามาอยู่ใน minecraft 1.18 กันเหมือนเดิมนะครับผมก็สำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านเลยนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับที่ผมได้ถางพื้นที่ไว้รอละมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวอย่างแรกเราต้องมาเตรียมเครื่องเตรียมของนะครับผมเตรียม sugar cane เนาะ sugar cane ผมก็มีเยอะพอสมควรนะครับผมไม่ยากเท่าไหร่ง่ายนะครับคลิปนี้คือง่ายเลยนะผมเตรียมพร้อมมาอย่างดีโอเคเดี๋ยว ทำให้นี่เพิ่มด้วยปุ๊บ พัวนะครับผมมาพร้อมนะครับผมเอ้ย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้โอเคไปมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาผมจะเริ่มสร้างเลยละกันเนาะไม่พูดพร่ำทำเพลงโอเคเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงไหนดีเดี๋ยวตรงนี้ละกันนะครับเออตรงนี้เว้นไว้สักนิดละกันโอเคเดี๋ยวจะขุดยาวไปเลย ฝนตกอีกแล้วครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขุดยาวไปเลยนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมจะสร้างบริเวณนี้ให้ทั่วเลยเนาะเราต้องเว้นสองใช่ไหมอ่าหนึ่งสองโอเคก็ขุดมาอะไรประมาณนี้ อ่าหนึ่งสองโอเคก็ขุดมาประมาณนี้ หนึ่งสองขุดประมาณนี้ โอเคแล้วก็จะทำเป็นเหมือนเดิมนะครับผมเป็นทางยาวๆเนาะมา ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับผมแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆจนสุดประมาณตรงอุ้ย อ๋อตรงนี้ก็พอมั้งผมว่าเออประมาณตรงนี้แหละ ก็ก็เยอะอยู่นะไม่ไม่ใช่ไม่เยอะนะตรงเนี้ย โอโอเค ตอนนี้มันตอนกลางคืนไหมมันฝนตกอีกแล้วคลิปที่แล้วก็ฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอนอนดีกว่าหน้าใกล้ตอนคืนแล้วนะโอเคกี่แถวแล้วเนี่ยโอ้โหไกลอยู่นะก็มีน้องหลายคนนะครับผมที่บอกว่าอยากได้ seed ผมเนาะก็ เอานับตั้งแต่คลิปนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง seed seed นี้นะที่ผมเล่นอยู่นะครับทิ้งไว้ใต้คลิปทุกคลิปเลยนะครับตั้งแต่คลิปนี้ขึ้นไปเนาะ อี พี นี้ขึ้นไปนะครับ อี พี นี้ อี พี เท่าไหร่วะแปด เก้า สิบเออก็ขึ้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ก็ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็ลองเจออะไรดีๆก็ spoil ได้นะครับผมให้ผมไปตามหาได้นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ เรียบร้อยเอ้ยเดี๋ยวผมอุดนิดนึงดีกว่า ตรงนี้ รู้สึกว่าจะใกล้ได้อยู่นะเอาอีกดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวเป็นสองอ๋อตรงนี้ โอเคตรงนี้อุดนิดนึง พวกผมจะพังวะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอกะนิดนึงแล้วกันปุ๊บปุ๊บสอง อ่ะเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะสองตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้โอเค ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้แล้วกันโอเคสุดตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยว ไปทำพวกเพิ่มนิดนึงแล้วก็ไปนอนด้วยน่าจะตอนกลางคืนโอเคน่าตอนกลางคืนแล้วมั้งผมว่าแล้วก็ไอ้ตรงไอ้ตรงน้ำเนี่ยครับทุกคนผมจะวางเป็นบล็อก slab เนาะเหมือนเดิมนะครับวางบล็อก slab แต่ว่าน่าจะเป็น slab ไม้เนาะเพราะว่าผมไปขุดไม้มาเยอะนะครับ ไม่ใช่ขุดตัดไม้ไปตัดไม้มาเยอะเลยนะครับผมนี่โอ้ หลายชุดเลย อ่ะ นอนไม่ได้นะครับผมทำครัวโอเคมาน่าจะได้แล้วครับผมไปทำน้ำเอ้ยน้ำมีสักถังไหมถังน้ำผม ขี้เกียจทำเพิ่มโอเคทำเพิ่มสักถังก็ได้เราจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาโอเคถังน้ำตักน้ำเพิ่มด้วย ขอน้ำหน่อยครับเอาตัวนี้ก็ได้ ปึ๊บโอเคสวยแล้วก็ไอ้ sugar cane บริเวณตรงแม่น้ำตรงนั้นผมกะว่าจะขุดออกมาแล้วก็มาวางตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผม สวยงามหรือไม่ก็เอาออกวางเป็นเขาเรียกว่าฟาร์ม coconut แทนไหมเอออุ้ย ทำไมวันนี้แบบรู้สึกตามปิดๆนะง่วงๆนะครับผม เออมา อุ้ยไอ้เขียวนี่ไงอุ้ยยะ โอ้โหสุดยอด ระเบิดจนได้เดี๋ยวอุดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุดอุดอุดนี่ไปเลยแล้วกัน ได้อยู่ดินเราเยอะอยู่นะตอนนี้เรื่อยๆเลยขุดดินมา เดี๋ยว monster มันเกิดด้วยแหละไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันเสียงมันรำคาญนะ monster เกิดข้างในนี้ โอเคสวยครับเฮ้ยเดี๋ยววาง ขุดขุดไปก่อนขุดไปก่อน ประมาณนี้เอ้ยขุดมาตรงนี้ด้วย โอเค โอเคสวย ตรงนี้ เรายังไม่ได้ขุดใช่ไหมสองโอเคประมาณนี้ละกันประมาณอ่ะ ประมาณนี้ละกันโอ เคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยอ่าขุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาเดี๋ยวต่อไปวางน้ำนะครับผม วางน้ำนี่ก็ไม่น่าใช่ปัญหาแต่ว่ามันเยอะนะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราวางน้ำเสร็จกันเลยดีกว่านะครับไป ไกลเสร็จแล้วครับทุกคนมาแถวสุดท้ายอีกนิดเดียวดูตาผมดิครับทุกคนจะหลับอยู่แล้วได้ดีทำฟาร์มโอเคไปวางวางวิตักวาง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  ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมมาต่อไปก็วาง sugar cane นะครับอุ้ย เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยววางไปก่อนไหมเออวางวางไปก่อนก็ได้นะครับผมมา เบอร์นะครับผมเลยอุ้ยโอเควางไปเลยไป ดูซิว่าจะได้เยอะหรือเปล่า น่าจะไม่พอนะฟาร์มเพราะว่าฟาร์มมันก็ใหญ่นะครับทุกคนใหญ่มากนะ เดี๋ยววางเท่าที่วางได้ก่อนละกันเดี๋ยวเราไปตัดตรงนู้นเพิ่มนะครับตรงแม่น้ำเนาะเดี๋ยวไอ้เจ้าพื้นตรงนี้เดี๋ยวเอาเป็นบล็อกไม้วางนะครับได้อยู่วางไม่ยากเท่าไหร่ง่ายก็ตักน้ำละกัน <laughs> โอเคอุ้ย เออว่ะมันจะไม่เท่ากันนี่ว่ะไม่เป็นไร ปั๊บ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  เป็นการอัดคลิปที่โคตรง่วงนะครับคลิปนี้บอกเลยอาจจะเบลอนิดนึงนะครับทุกคนก็ขอโทษด้วยนะโอเค วางไปโอเคจากตรงนี้เราได้เพิ่มมาอีกสามชุดนะครับผมสามชุดกว่าๆนะได้อยู่สามชุดกว่าๆแต่ก็ไม่น่าพอเหมือนเดิมนะครับต้องรอต้องรอต้องรอฟาร์มมันโตนะเออโอเคกลับบ้านดีกว่ามานี่ก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆตอนแรกเป็นม้าดำไหมอันนี้เป็นม้าขาวนะครับผมผมไปเจอมาพอดีไงก็เลยจับตัวใหม่มาเลยนะครับม้าขาวเผื่อจะวิ่งไวขึ้นแต่สรุปก็ เท่าเดิมเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมเท่าเดิมจริงๆโอเคเดี๋ยวนอนสักแป๊บหนึ่ง ลุก นอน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 ตอนนี้โอ้โหสัตว์เราก็เต็มฟาร์มไหมเออก็ถือว่าเต็มฟาร์มนะครับโคตรเยอะ เลี้ยงจนเต็มฟาร์มนะผมไม่กล้าฆ่านะครับไม่เข้าใจเหมือนกันแบบอยากให้มันเต็มเต็มฟาร์มไว้นะไม่อยากให้มันน้อยๆนะครับก็เลยแบบ เลี้ยงไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยฆ่าทีเดียวโอเค อ่า เอาไงดีวะเนี่ยของ อีกใจนึงก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอทำหีบเพิ่มได้ไหม ทำหีบเพิ่มดีกว่า อ่าปึ๊บ ปึ๊บโอเค ทำหีบเพิ่มนิดนึง ปึ๊บ อีกใจนึงก็อยากยัดไปเลยนะ ปั๊บโอเคเดี๋ยวขอเก็บของนิดนึงประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเอาไม้ออกมาปึ๊บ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 โอเค น่าต้องใช้เยอะนะผมว่า ได้ไหมปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โห ผมไม่รู้เลยว่ะครับทุกคนว่ามันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ทำมาเพื่อเลยแล้วกันเนาะรอบเดียวรอบเดียวเสร็จประมาณนี้แม็กกี่ชุดเดียวโคตรเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยว กี่ชุดได้ขอนับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองชุดไปครับทุกคนทุกคนคิดว่าพอไหม น่าพอเลยแปะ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 เดี๋ยววางกันต่อเดี๋ยววาง sugar cane ก่อนก็ได้เฮ้ยผมว่าค้ามาเยอะเกินด้วยเนี่ย เออว่ะค้ามาเยอะเกินด้วยนะผมว่าวางไปก่อนเลย อ่าโอ้มีอ๋อมีสองชุดโอเคเผื่อเก็บไปเมื่อนี้น่าเผื่อเก็บไปนะตอนแรกมีสามชุด พอนี่มามีสองชุดไม่เป็นไรเดี๋ยวขอ เพราะยังไงมันก็ไม่ครบอยู่แล้วล่ะอ่าเสร็จไปที่เรียบร้อยมา ถึงเวลาที่เราจะวางไอ้นี่เร็วนะครับทุกคนเราต้องวางเป็นข้างบนนะครับทุกคนข้างบนเนาะต้องใช้บล็อก slab วางข้างบนป๊อกตรงนี้นะครับเห็นปะนี่ sugar cane มันก็ไม่เด้งนะครับผมเพราะว่ามันยังมีน้ำหลงเหลืออยู่ข้างในบล็อกนี้นะครับก็คือแบบใต้ล่างบล็อกเออมันยังมีน้ำอยู่นะ ไปก็วางไปเลยนะครับผม ก็น่าใช้เวลาพอสมควรนะเดี๋ยวเราอาตัดไปตอนที่เราเสร็จเลยดีกว่าไหมโอ้ยคลิปนี้มันก็จะไม่มีอะไรเลยนะถ้าเราตัดไปตอนที่เราเสร็จอย่างเดียวเลยแป๊บหนึ่งขอวางก่อน ตุ๊ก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  ตุ๊กตุ๊กตุ๊กโอเคประมาณนี้นะครับเราก็จะปักไฟนิดหน่อยนะครับเพื่อความ สว่างไสวนะครับผมช่วยเคเราจะได้ตัวไวด้วยแหละ ปักโอเคประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะวางเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะครับผม แน่นานพอสมควรนะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเสร็จกันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมไป โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับผมไม่นานเท่าไหร่ อ่าอู้เหลือเยอะเลยนะครับผมก็เมื่อกี้ทุกคนอาจจะได้เห็นแบบ speed นะผมไม่ได้ตัดนะครับผมเพราะว่าตัดดีมัน ไม่น่าจะเหลืออะไรเลยนะครับคลิปนี้น่าจะ speed เอาเนาะช็อตที่ช็อตที่ขุดดินกับวางไม้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวถ้าตอนต่อไปเดี๋ยวผมเอาท็อตมาวางนะครับผมก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมโอ้โคตรไวโอเค ท็อตท็อตท็อตอ่า ท่านไปไหนหมดวะท่านโอเคในตัวเรา ปุ๊บโอเคได้มาชุดกว่า ไปไปวางกันดีกว่า ทาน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 เราก็น้อยเหลือเกินนะทาน ผมเห็นเขาบอกว่าถ่านนี้มันจะอยู่ไหวเก้าสิบห้าเลยนะครับ ซึ่งน่าจะอยู่บนภูเขานะ ใช่ เดี๋ยวว่างๆค่อยไปหานะครับผม เดี๋ยวว่างๆค่อยไปหา ระหว่างนี้ก็แปะไปแปะแปะแปะ ผมอยากเห็นตอนกลางคืนจังเลยมันจะสว่างขนาดไหนอยากเห็นตอนกลางคืนจังเลย มันใกล้ไหมโอ้ใกล้กลางคืนแล้วได้อยู่ เดี๋ยวเรากลางคืนก็ได้ก่อนปิดคลิปนี้นะครับ ผมอยากเห็นเหมือนกันนะว่า ฟาร์มหลังบ้านเรานี่จะเป็นไงฟาร์มอ้อยหลังบ้านเออเออแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำดีกว่าผมทำดีกว่า ผมกะว่าเราจะเอารั้วมาวางล้อมรอบนะครับผม เออผมอยากทำนะเดี๋ยวทำดีกว่าทำดีกว่า ไม้น่าจะเหลืออยู่นะครับเหลือๆนะบอกเลย โอ้โหเหลือเยอะจริง โอเคแล้วต้อง หูใช้เยอะไหมนี่สักสองชุดน่าจะได้นะครับผม อุ้ย อืมพอหรือเปล่าโอเคมีประตูพอดี พอหรือเปล่าสองชุด แป๊บนึงนะครับเอ่อเอาอันนี้เดี๋ยวทำเป็นสติ๊กโอเคเจบเจบโอเคนะยังไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะครับที่ชุดเนี่ยหนึ่งสองสามชุดกว่าปะแล้วก็ส่วนประตูรั้วนี่เราจะวางตรงไหนดีวะครับทุกคน อ่า รู้สึกมันใกล้ไปผมรู้สึกมันใกล้ไปนะผมรู้สึกมันใกล้นี่ไปนะครับเดี๋ยววางไปก่อนละกันเนาะตรงนี้ วางไปเลยปึ๊บปึ๊บ มันจะได้เป็นเหมือนเป็นหลักเป็นแหล่งนิดนึงเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องวางยังไงไม่ให้โอเควางนี้ปึ๊บปึ๊บอ่าตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ต้องเลี้ยวมานี่ ตรงนี้เลี้ยวมานี่ ต้องกะโอเคเลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่อ่าเดี๋ยวมันไปบังฟาร์มเรานะครับโอเคเลี้ยวมานี่ โอเคได้อยู่ปั๊บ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 มาแล้วมานี่โอเคไป เหลืออยู่นะเหลือโอเค พอยังไงก็น่าจะพอสวยนะปกติผมทำฟาร์มยูเคผมไม่เคยวางเลยรั้วรั้วแล้วนี่ผมไม่เคยวางเลยนะ อันนี้ก็มิติใหม่ วางรั้วเพิ่มมานิดนึง เอ่อปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 อ่าเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะครับฟาร์มที่ผมเคยทำใหญ่กว่านี้นะเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหอะไรโอเคเดี๋ยวบริเวณตรงนี้ผมจะทำเป็น ประตูละกันนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราเอาเป็นประตูล้อมรอบเลยก็ดีนะเวลาเราจะเข้าทางไหนก็เข้าได้นะครับผม โอเคเดี๋ยว ตรงแรกเลยตรงแรกที่ผมจะวางก็น่าจะเป็นบริเวณตรงนี้ โอเคครับ ปรับ ประมาณนี้ แล้วก็อีกประตูหนึ่งแน่ตรงนู้นเนาะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงบริเวณตรงนี้โอเคตรงนี้ดีกว่า ปั๊บอ่าแล้วต่อไปก็เดี๋ยววางทอตามรั้วนิดนึงนะครับผมมันจะได้แบบสว่างที่สุดนะฟาร์มเราจะได้โตแบบโตแบบพุ่มๆเลยนะครับผมโตพุ่มๆเลยนะโอเค เฮ้ยมีความดูดีอยู่ไม่แย่นะผมว่า โอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ โอ้ฟาร์ม sugar cane นะครับผมก็ประมาณนี้นะมีรวมล้อมรอบด้วยนะครับผมไม่เคยทำไม่เคยทำแล้วก็สวยดีนะครับผมก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับทุกคนไปก็สำหรับคลิปภายในวันนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรงใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปภายในวันนี้ ไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม